สวัสดีครับสวัสดีครับพี่ๆทุกท่านครับมาแล้วฮะกับพระปิดตานะครับเป็นรุ่นเงินล้านนะครับรายการนี้เป็นรุ่นเงินล้านจัมโบ้นะครับนะพิมพ์จะพิมพ์เล็กกว่าจัมโบ้นิดนึงนะครับพิมพ์เล็กกว่าจัมโบ้2นิดนึงนี่ครับนี่จัมโบ้2เหมือนกันพี่แต่เป็น รุ่นเงินล้านนะครับวันนี้ก็มีแบ่งปันพี่น้องนะครับ อันนี้นะฮะเป็นลังแรกนะครับตอนที่4นะครับตอนที่4คือตอนสุดท้ายแหละนะครับวันนี้ก็จะมาเปิดหมดเลยนะครับ ถ้าได้สนใจนะครับเป็นรุ่นละ300 บาทนะฮะ4รุ่น 1,000 บาทนะครับสามารถเลือกและจับจองได้เลยวันนี้ก็มีแบ่งปันพี่น้องทั้งหมด24 รายการหากชอบใจกันไหนสามารถติดต่อได้ที่ ID Line และเบอร์โทรได้เลยนะครับสำหรับวันนี้เรามาลุยกันเลยพี่นะครับพร้อมจัดส่งฟรีนะครับนะสนใจรายการไหนก็สามารถทักกันเข้ามาได้เลยนะฮะสำหรับ ID Line ที่ผมขึ้นไว้และเบอร์โทรนะครับนะฮะเดี๋ยววันนี้เรามาลุยกันเลยพี่นะครับวันนี้ก็มีเด็ดๆมาแบ่งปันพี่น้องนะฮะหลายๆรายการเลยทีเดียวนะครับเดี๋ยวเรามาลุยรายการที่1กันเลยครับ นะครับแต่ผมขออนุญาตนะครับหลบไปนี่นะแต่ผมเอาพื้นแดงให้นะครับเพื่อได้รับชมความสวยนะครับของเหรียญกันนะครับ ชึบโอเคนี่คือฉากแดงแล้วฮะ มาฮะเดี๋ยวเรามาแกะรายการที่1กันเลยครับอุ้ยไม่ได้พี่ทศ นะครับรายการที่1ครับ รายการที่1เปิดมาครับพี่โอ้โหรายการนี้เป็นเนื้อว่านสบู่เลือดนะครับฝังพลอยเสกหน้ากากชุบเงินครับโอ้โห นะฮะฝังพลอยเสกหน้ากากชุบเงินนะครับนั้นเดี๋ยวผมให้ดูอีกทีนะฮะจัมโบ้1กับจัมโบ้2นะครับเดี๋ยวผมให้ดูอีกที นี่ผมให้ดูขนาดของจัมโบ้อีกรุ่นหนึ่งนะ นี่ครับ อันนี้รุ่นเงินล้านนะฮะ2เงินล้านกันนี้ก็2จัมโบ้นะครับ ลองดูพี่นี่ฮะขนาดนะกำลังได้นะครับนั้นเลือกกันชอบเลือกถูกใจนะพี่นะ2พิมพ์นะฮะ นี่ฮะ นี่ครับสวยๆกันเลยรายการนี้หน้ากากชุบเงินนะครับนะรายการที่1น้องขอแบ่งปันที่นะครับ350 บาทครับพี่องค์ที่1นะครับ ต่อมาองค์ที่2ครับ องค์ที่2เปิดมาพี่โอ้โหอันนี้ตะกรุดสวยมาก รายการนี้เนื้อดินเผาวัดท่าสะแบงติดหน้ากากเงินแท้ตะกรุดสามกษัตริย์ครับโอ้โห มาแล้วฮะ มาแล้วครับเนื้อดินเผาท่าสะแบงครับ มาแล้วครับพี่ เนื้อดินเผาท่าสะแบงครับโอ้โห พี่ตะกรุดฝังที่สวยมากนะครับอันนี้ตะกรุดหลอดด้วยพี่นะครับในตะกรุดหลอดด้วยนะฮะอันนี้ มาแล้วฮะ โอ้โหองค์นี้ขอที่ 1,000 บาทนะครับ นี่ฮะองค์นี้ขอที่ 1,000 บาทนะครับหน้ากากเงินแท้นะครับ รายการท็อปนะครับ เนื้อดินเผาท่าสะแบงพี่นะครับ โอ้โห รุ่นจินดามณีหาไม่ได้เลยพี่นะไอ้800 1,000เนี่ยพี่นะฮะหาไม่ได้แล้วนะครับรุ่นนี้ขอที่ 1,000 บาทพี่เพิ่งออกมานะครับบอกเลยว่าตอนนี้โอ้เป็นเนื้อที่นิยมมากนะครับ นะฮะเนื้อนิยมเลยผมบอกเลยครับ รายการที่3เปิดมาครับโอ้โหมากันต่อพี่ เนื้อดินเผาเธอแบงติดหน้ากากเงินนะอุดมวลสารฮะ โอ้โห อุดมวลสารด้านล่าง นะฮะเลขโค้ดเบอร์87นะครับนี่ฮะ หน้ากากเงินนะครับเนื้อดินเผาเธอแบงพี่รายการนี้น้องขอที่700 บาทนะครับหน้ากากเงินแท้น้องขอให้700 บาทพี่นี่รายการนิยมเนี่ยฮะรายการท็อปเลยพี่นะผมจะบอกให้นะครับต่อมาฮะรายการที่4ครับพี่ชาย รายการที่4เปิดมาฮะ รายการนี้เป็นเนื้อผงพูดน้ำมันนะครับตะกรุดทองแดง1ดอกครับ นี่ฮะรายการนี้รับไปพี่ชายเลขโค้ดเบอร์230รายการนี้น้องขอที่300 บาทพอในการตะกรุดทองแดงน้องขอที่300 บาทพอพี่นะฮะรายการที่4นะฮะต่อมารายการที่5ครับ รายการที่5เปิดมาครับโอ้โห เนื้อผงน้ำมันทูบปังพลอยเสกหน้ากากเขียวเหนียวซับครับนี่ นะครับเลขโค้ดเบอร์พี่หมายเลขอะไรเอ่ย หมายเลข82ครับนี่ โอ้โหนี่รายการนี้นะน้องขอที่350 บาทพอพี่รายการที่5นะครับนะ ต่อมาครับพี่ชายรายการต่อไปครับรายการที่6ครับโอ้โห นะเนื้อดินเผาท่าสะแบงออกไปไม่เป็นเดือดจัดนะฮะรายการนี้เนื้อผงทูบน้ำผงทูบนะฮะฝั่งพลอยสะดือครับ นี่ฮะ รายการนี้เอาไปพี่นะครับ เลขโค้ดเบอร์168หรือ1164 164ครับพี่โอ้โห168ลืมนะครับรายการที่250 บาทครับรายการที่6นะครับต่อมารายการที่7ครับ โอ้โหเป็นไงพี่นะ รายการที่7เปิดมาเป็นเนื้อผงน้ำมันเกสรตะกรุดเงิน1ดอกครับ โอ้โห รายการนี้ตะกรุดเงินพี่เลขคนเบอร์277นะครับองค์นี้ขอที่350 บาทครับ รายการที่7นะครับขอที่300รายการที่8เปิดมาฮะรายการนี้ผงทูบโรยผงงาช้างติดตะกรุด2กษัตริย์ครับโอ้โห รายการนี้2กษัตริย์ครับนาเลขคนเบอร์110นะครับขอที่450 บาทครับรายการที่ขอ450 บาทพี่รายการที่8นะครับนะต่อมารายการที่9ครับ รายการที่9ครับเนื้อแรกคือพี่ตะกรุด3กษัตริย์โอ้โหพี่แรกคือพี่ตะกรุด3กษัตริย์ที่ยังสวย เงินทองหน้าพี่รายการนี้ขอที่450 บาทนะครับรายการนี้ขอที่400นะ400บาทแล้วกันพี่นะ400 บาทแล้วกันนะครับรายการที่9นะครับต่อมาฮะรายการที่10ครับ รายการที่10เปิดมาฮะรายการนี้เรียกแต่พี่ตะกรุด3บริษัทนี่ เอาไปพี่นะ400 บาทนะครับเลข code number พี่386นะครับนี่ รายการนี้ครับรายการที่10นะครับต่อมาฮะรายการที่11ครับ รายการที่11ครับรายการนี้เอาไปพี่นะครับแบ่งปันให้ตะกรุดเงินรายการนี้เลข code number 224พี่ตะกรุดทองแดงนะครับรายการนี้ตะกรุดทองแดงเอาไปพี่250 บาทครับแบ่งปันให้นะครับต่อมาฮะรายการต่อไปครับรายการนี้เป็นรายการที่12ครับ รายการที่12เปิดออกมาเป็นเนื้อใบลานนะครับโรยผงงาช้างครับโอ้โห ปรับโอ้โห องค์นี้สวยจัดเลข code number 368องค์นี้สวยมากพี่ดำลึบแบบเข้มเลยนะครับรายการนี้เอาไปพี่นะ250รายการที่12นะครับ ต่อมาฮะรายการที่13ครับ สวยทุกรายการมีสวยทุกรายการรุ่นนี้นะครับรายการที่13ครับโอ้โห เนื้อเกสรนะครับน้ำมันนะครับ ตะกรุดทองแดงนะครับ โอ้โห นี่ฮะรายการนี้สวยพี่เลข code number นะครับ เลข code number พี่101ครับโอ้โห นะครับสวยๆเลยครับนี่ รายการนี้เอาไปพี่นะครับ250 บาทนะครับรายการที่13นะครับต่อมาฮะรายการที่14ครับ รายการที่14เปิดออกมาครับรายการนี้เป็นผงน้ำมันรวมพุทธคุณตะกรุดเงิน1ดอกครับรายการนี้เอาไปพี่เลข code number ฮะ เฮ้ย มาแล้วที่มาจนได้เลข code number 168ครับโอ้โหตะกรุดเงินแท้ด้วย รายการนี้น้องขอที่500 บาทนะครับขอที่500 บาทพี่นะครับไม่โดนนะผมเก็บไว้เองนะครับเอาละนะครับ500 บาทพี่เลข code number 168นะครับเลขรวยทางเดียวฮะ เลขดาราครับอย่างนี้ ต่อมาฮะรายการที่15รายการที่15ครับเปิดออกมาฮะ เลข code number พี่121นะครับรายการนี้เอาไปพี่300 บาทนะครับรายการที่15นะฮะ ต่อมาครับรายการที่16รายการที่16เปิดมาครับโอ้โหรายการนี้เนื้อผงน้ำมันผงธูปตะกรุดทองคำ1ดอกพี่โอ้โหรายการนี้ เลข code number พี่หมายเลข50พี่รายการนี้800 บาทนะครับ800 บาทรายการที่ ตะกรุดทองคำนะพี่นะรายการที่10นะพี่นะ16นะฮะ ยังเดือดพี่นะฮะต่อมารายการที่17พี่ห่อแก้วนะครับห่ออะไรเอ่ยนะครับรายการที่17เปิดมาครับโอ้โห นะตะกรุดสามกษัตริย์พี่เงินทองหน้าครับเลข code number หมายเลข379นี่ฮะ รายการนี้เอาไปพี่450 บาทพี่เหรียญยังสวยเลยนะครับขอที่450 บาทครับต่อมาครับพี่ชัยครับรายการที่18นะฮะ รายการที่8เปิดออกมาพี่รายการนี้ผงน้ำมันรวมพุทธคุณพี่นี่รายการนี้เอาไปพี่ชายร้อยเลขคนเบอร์147รายการนี้ขอที่300พอพี่นะครับขอที่250บาทพอนะครับรายการนี้นะรายการที่18ครับ ต่อมาครับรายการที่19ครับโอ้โห รอบนี้เปิดมันนะเพราะมีแต่รายการเด็ดๆทั้งนั้นเลยครับพี่ นี่ฮะรายการนี้เนื้อผงน้ำมันรวมพุทธคุณตะกรุดสามกษัตริย์ครับโอ้โห เลขเบอร์200นะครับตะกรุดสามกษัตริย์รายการนี้เอาไป400บาทพอพี่นะครับรายการที่19นะฮะต่อมารายการที่20ครับ รายการ20เนื้อผงน้ำมันตะกรุดทองคำครับพี่โอ้โห ตะกรุดทองคำออกเยอะพี่เลขโค้ดตัวเดียวด้วยฮะอันนี้ เลขโค้ดตัวเดียวครับหมายเลข7ด้วยฮะ นะเมื่อกี้800องค์นี้ขอที่ 1,000 บาทนะครับ เรียกเดียวขอที่ 1,000 บาทนะพี่นะโอ้โหทุ่มๆพี่นะ ต่อมาฮะรายการถัดไปครับพี่รายการ21นะครับรายการ21เปิดมาครับพี่ เนื้อผงน้ำมันใบลานฝังพลอยหน้ากากชุบน้ำทองคำแท้โอ้โห เลขโค้ดเบอร์หมายเลข5ครับน้องขอที่500บาทพี่ตรงนี้ รอบนี้เลขธรรมดาขอให้ไป45พี่รอบนี้ขอเลข5นะเลข5ตัวเดียวขอที่450พี่นะครับ นะฮะ ทุ่มๆนะครับทุ่มๆ450บาทบอกนะครับ ต่อมาครับรายการ22ครับเปิดมาเนื้อผง ธูปโรยผงงาช้างครับนี่โอ้โห เลขคนเบอร์พี่370เนี่ยรายการนี้รับไปพี่ชายนะครับ250บาทพอพี่รายการที่22นี่ครับต่อมาเป็นรายการ23ครับ รายการ23ครับเนื้อผงรวมพุทธคุณตะกรุด3กระดอกพี่ เลขคนอะไรพี่118ครับโอ้โห รายการนี้จะสวยเลยพี่นะครับเอาไป450บาทครับรายการ23นะครับต่อมาครับรายการ24ฮะ รายการ24เนื้อผงน้ำมันใบลานครับโอ้โหนี่สวยจัดเงาวิ่งเลขคนเบอร์355พี่รายการนี้ขอ450พี่ขอ450บาทนะครับต่อมาพี่รายการสุดท้ายครับรายการที่25นะครับหมดแล้วลังนี้นะครับลังนี้หมดเป็นที่เรียบร้อยแล้วพี่นะต้องกราบขอบคุณด้วยนะครับนะฮะเดี๋ยวสนใจรายการไหนพี่นะไม่หมดหรอกพี่นะฮะแต่แค่เดี๋ยวจะมาอัปเดตพี่บางครั้งมีรายการเหลือรายการนี้รายการนี้บางครั้งเดี๋ยวผมจะมาอัปเดตให้น้องรอบหนึ่งนี่ฮะรายการท้ายของ EP นี้พี่นี่ เนื้อผงนะฮะน้ำมันแร่เหล็กน้ำพีครับฝังพลอยสะดือเลขคนเบอร์พี่142ครับรายการ25นะครับนี่ เราไปพี่องค์นี้250บาทครับนะฮะวันนี้ก็มีแบ่งปันพี่น้อง25รายการหากชอบถูกใจรายการไหนสามารถติดต่อได้ที่ ID Line และเบอร์โทรได้เลยครับสำหรับวันนี้ก็ฝากขอบคุณพี่ๆทุกท่านที่ติดตามน้องและขอบคุณอีกครั้งด้วยนะครับ ขอบคุณนะครับ